ไม่เป็นไร หมูมันกระโดดเข้าไปอยู่
อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ
ตมยัง
ป้านาทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อโอเคอยู่ข้างนอกก็ได้
เหรียญที่ระลึกนะคะชนิดราคา
คุยกับหลุมคิดนี่ไง
150 บาท ที่ระลึกในวาระนะคะพระราชพิธี อภิเษกสมรส สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมาร ค่ะปีพ.ศ. 2520นะคะ ขนาด35 มม.น้ำหนัก22 กรัม22 กรัมก็บาทกว่าไม่ถึง2 บาทเนาะ ค่ะ22 กรัม จำนวนผลิต 200,000 เหรียญนะคะผลิต 200,000 เหรียญ เหรียญ พระบรมกับพระองค์โสม เหรียญนี่คือน่าเก็บค่ะพระองค์โสมมีเหรียญนี่เหรียญเดียวเนาะไม่เห็นไม่มีนะคะเหรียญพระองค์โสมไม่มีค่ะมีวาระนี้วาระเดียวเท่านั้น ที่หน้าเหรียญเขาจะเขียนนะคะ พระราชพิธีอภิเษกสมรส มหาวชิราลงกรณนะคะ โสมสวลีนี่เห็นไหม3 มกราคม พ.ศ. 2520เห็นไหมด้านที่เขียนที่เหรียญเขาเขียนด้านหลังก็เป็นตราสัญลักษณ์ของ
ไม่ใช่
พระบรม
ถ้ามันโทรศัพท์หายก็
ชนิดราคา150 บาท ค่ะเหรียญนี้ไม่ได้รับซื้ออยู่ที่400 บาท ให้ดูชัดๆค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวดูเหรียญอื่นต่อกัน เหรียญพอดีว่าเอามามีเหรียญเงินอีกเหรียญหนึ่งอยู่ตรงนี้ หยิบ